ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาเผาถ่านกันหน่อยครับ หลังจากเมื่อวานนี้ผมก็ได้ทำการบรรจุ ฟืนลงถังไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ วันนี้เช้าก็ออกมาแต่เช้าครับ ก็ รีบนิดนึงครับ เพราะว่ามีเหมือนจะมีเมฆครึ้มๆครับ ก็ไม่รู้ว่ายังไงครับ อยากจะ เริ่มเร็วครับ จบเร็วนะครับ ก็เลยต้องออกเช้านิดนึงครับ วันนั้นก็ได้รีวิวหลังคาไปแล้วนะครับ หลังคา หลังคาเตาเผาถ่านนะครับ อันนี้ก็มาหน้างานจริงครับ ยกเข้ายกออกได้นะครับ ครับผม จริงๆแล้วถ้าฝนตกลงมาก็อาจจะกันไม่ได้หมดนะครับ ด้านข้าง ไงก็มีสาดแน่นอนครับ แต่ว่าผมกันมันลงปล่องเนาะ แล้วก็ กันมันโดนถังแบบเต็มๆครับ ก็จะ ให้มันโดนบ้างครับนิดหน่อย วันนี้ก็ เอามาใช้หน้างานจริงครับ จริงๆแล้วผมเผามาสองสามครั้งแล้วหลังคานี้ก็ติดมาด้วย เนาะควันขโมงโฉงเฉง เหมือนเดิมครับ วันนี้มากับ ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด ครับ แฝดพี่ผมเอง ตักชุด เตาเผาถ่านขึ้นที่มาครับ เดี๋ยวก็ จะกลับแล้วครับ กลับไปกินข้าวหน่อยครับ บรรยากาศก็มีเมฆครับ มีเมฆเป็นบางส่วน หน้าเตาผมก็ทำการรีแมปครับ เปิดออกซิเจนเต็มที่ครับ ไม่รู้ดีหรือเปล่าครับ เดี๋ยวใกล้จะปิดเตาแล้วเราก็ เอาเหล็กมาปิดเอาครับ อ่ะ ผมมีเหล็กอยู่ ถ้ามันได้แล้วเดี๋ยวเราก็มาปิดอีกทีครับ ตอนนี้ผมก็เปิดเต็มที่ไปเลยครับ เพื่อให้ออกซิเจนเข้าเยอะๆครับ การเผาไหม้ก็จะได้ ได้ดีครับ ได้เร็วขึ้นครับ เหมือนกับรถยนต์นะครับ อัดน้ำมันเข้าไปนิดนึงครับ เครื่องมันจะแรงหน่อย แต่ว่าอัดเยอะ ก็ไม่ใช่ว่าจะแรงเสมอไปนะครับ มันต้องมี ออกซิเจนเข้าไปด้วยนะครับ ถึงจะแรง หลักการก็คล้ายๆกันครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวผมก็จะขอตัวกลับไปกินข้าวก่อนครับ หลังคาผม โอเคครับ กันน้ำฝนลงปล่องได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ